สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโรวาเนมี ประเทศฟินแลนด์จ้า แล้วนี่ก็คือ หมู่บ้านซานตาคลอส ดินแดนในฝันของใครหลาย ๆ คน รวมทั้งเราด้วยอะ
จากสนามบินนั่งรถบัสมาแป๊บเดียวประมาณ สิบ นาทีก็ถึงหมู่บ้านซานตาคลอสแล้ว
หลายคนอาจจะคิดว่าที่นี่มีแต่หิมะใช่ไหมล่ะ แต่ตอนเนี้ยเขาเป็นช่วงต้นฤดูใบไม้ร่วง แม้ไม่มีหิมะแต่บรรยากาศที่นี่ก็ยังสวยงาม ยังเหมือนหมู่บ้านเทพนิยายอยู่ดี
ถึงแม้จะไม่มีหิมะ แต่สัญลักษณ์สำคัญยังอยู่ นี่เลยจ้า นี่คือเส้น Arctic Circle เส้นสมมุติที่แบ่งโลกเหนือกับใต้ มาถึงนี่แล้วห้ามพลาดเดินข้ามเส้น Arctic Circle ไปมากันนะ ข้ามเส้นนี้ไป เราก็ได้เข้าสู่ดินแดนเหนือสุดของโลกแล้วจ้า
แม้ไม่ใช่ช่วงฤดูหนาว หมู่บ้านนี้ยังเปิดเหมือนเดิมนะ ร้านขายของที่ระลึก คาเฟ่ ร้านอาหารทุกอย่างยังคงคอนเซปต์คริสต์มาสตลอดทั้งปี มาช่วงนี้คนก็จะไม่เยอะไม่ต้องแย่งกันถ่ายรูปด้วยนะ บรรยากาศก็จะคนละ feel กับช่วงมีหิมะเลย
นี่บรรยากาศในร้านขายของที่ระลึก มีของตกแต่งของฝากน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
คลิปนี้ลาไปแค่นี้ก่อนนะ แล้วตามไปพบลุงซานต้าคลิปหน้ากันจ้า